สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรามาว่าก่อนเรามาซอดอยู่ที่ตีน้อยนะคะ
บ่แล้วตีหน่อยค่ะ
ว่าแล้วตีน้อยนะคะ เพราะว่าแต่ว่าทุกครั้งที่เราไปกินด้วยกันนะคะ ฟ้าใสจะสร้างปัญหาให้กับ
หนูเป็นอิสลาม
ยศ
หนูเป็น สั่งมาหลายๆกินบ่เบิดเลยเด้อหนูเป็นอิสลาม
เอ อ สั่งหมูมาหลายๆล่าสุดเรามีเคสนะคะ
แต่ว่า
ฟ้าใสสั่งหมูมาเยอะๆ แล้วกินไม่หมด
หนูกะ
เออลาเป็นอิสลาม
มื้อนี้สั่งแค่ถาดเดียววันนี้สั่งแค่ถาดเดียวพอ
เออถาดเดียวนะ
ใช
อือ่ฮึ
เพราะว่าหนูเป็นคนตัวเล็กๆนะคะ
เออเออ เอาแต่ก้าน เออเอาแต่ใบด้วยบ่เอาก้าน
คะ
ฉีก ฉีกเอาแต่ใบเด้อบ่เอาก้าน เนี่ย ฉีกใบใหญ่ๆเลย เออ เอาก้านมันออก สงสารคนเฮ็ดแอว เออ
จบพอละ
บ่เบิดสงสาร วันนี้เรากินตีน้อยนะคะ มาเด้อค่ะพ่อพ่อแม่ซี่กินตีน้อยน้ำกัน ใส่ไป ไม่ต้องเอาก้าน เอาก้านออก มันก็เลยสิติดนิสัยได้ปะนี่เป็นคนแบบว่า บ่ค่อยกินก้าน
พี่ กินแต่ใบเหรอคะ
กินแต่ใบ
แต่ว่าส่วนนี้ก็บ่กินเลย
ฮะ เอาคือเปล่า
เอาอยู่เด้
เอาตัว แต่ว่าใบก้านอย่าไปเอา มันบ่มีแอว
ว้า
นี่ ก้านเลย ใส่เข้าไป
โอ้ยเหมือนเราลดความอ้วนแล้วมากินน่ะพี่
ก็กินสุกี้ไง แต่ว่าเดี๋ยว
ไม่อันนี้สั่งมาให้พี่หมิวด้วย
อ๋อ ให้เอี่ยน้ำเตี๋ย
ใช่
แต่มันหยันแต่เอี่ยจอยเนาะ
พี่หมิวเลยสั่งอันนี้มาด้วย
พี่ไม่ได้สั่งมา ใครสั่ง ใครใส่หรอ
ให้มันหวานไง
มา โอเค อันนี้ของฟ้าใสแน่เลย เอาเทล่ะเท เท feel แบบหิวมากนะคะ ตอนนี้มันไม่สวยแล้วเนี่ยฟ้าใส
แล้ว
มันบ่งามเลยเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ มันอื้อยื้อแอดอันยาแล้ว
อันนี้หมดแล้ว
อันนี้ปลา กินเข้าไป อันนี้สาหร่าย สาหร่ายตีน้อยอร่อย เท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  โอ้มีหิว เฮ็ดว่าเป็นตะกินให้ซู
พี่หมิว เหมือนเราหิวอ่ะ
อ่ะยิบยิบยิบ
เหมือนเราหิวมากเลย พี่หมิวให้หนูจับกล้องให้ไหม
ฮะ
ให้หนูจับกล้องให้
อ่ะ
นี่นะคะ คนจะผอมนะคะ ก็คือ นี่แหละค่ะ เมนูของคนจะผอม
อันนี้คือของโปรดพี่มากรู้ไหมแต่ว่าพี่พยายามกินให้น้อยคุณเด้ ผู้ใดสั่ง
พี่ใครหนู
โอ้
สั่งแค่ถาดเดียว
ขนลุกผัดปลาใสสั่ง
สั่งแค่ถาดเดียวพอ
อ๋อเหรอ
ใช่
ใหญ่ขนลุก อันนี้ผู้ใดสั่ง
หนูอีกละ
ปลาใสสั่ง
หนูอีกละ ปลาใส่อีกละ
พี่บอกเลยว่าพี่เป็นคนแบบ ปกตินะเวลาไปกินหมูกระทะที่ไหนพี่เป็นคนไม่กลัว
โห ดูค่ะ เบิกจะทาโตโตคีโคตรสิพร้อมมันเนาะพี่มิว
ผู้ใดสั่งซีด
ลา <laughs> แล้วผู้ใดสั่งมาติ
<laughs>
แล้วผู้ใดสั่ง
ผู้ใดสั่ง เนี่ย เวลาไปกินหมูกระทะคนที่พี่หมิวยานที่สุดคือไปกินกับฟ้าใสค่ะทุกคนค่ะ บัดนี้ประเด็นคือแม่บ่มานำหรอ
เข้ามาสองคนเด้อพี่หมิว
พี่ยายบันบ่ได้มานำเด้อมื้อนี้เด้อ
ตอนนี้ก็คือเต็มหม้อไปแล้วค่ะ อะไรเต็มหม้อคะ
ฮะโอ๊ย
เต็มหม้อนี่คืออะไรเต็มหม้อผักค่ะ
ผักค่ะ
คนจะผอมนะคะ
ผักเต็มหม้อค่ะ
ก็คือคนจะผอม
ต่างถึงแต่ละมื้อแต่ละดี ต่างถึง อาเซ นี่ไข่
พี่เมีย
เปิด
คิดยังไงต่อคะเนี่ย
มีคนบอกเราว่าถ้าจะกินไข่ต้องทำอย่างนี้ แล้วก็
ต้องอะไรอย่างเงี้ย
ต๊อ
อ่า
แต่ว่าต้องทำให้ มันร้อนก่อน
บ่แล้วดอกบ่แล้ว
เออ
บ่แล้วตอกใส่นั่นคือเก่า
เออ จืดก่อนนะคะอันดับแรกเราต้องจืด แล้วก็
มาดูนะคะ
ปึ๊บอุ๊ย
อุ้ยพี่เหมียวหนูเพิ่งสังเกตเล็บไหน
ทำไมอ่ะ
สวยอะ
สวยปะ
ลูกแก้วปะคะ หรือว่า
ใช่ ร้านที่ต้นตาลทำดีมากสวยด้วย ประทับใจตั้งแต่ทำลายเล็บมาคือแบบ
เท่าไหร่คะ
750
ดูค่ะ โอ้ได้กินบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
750วิธีการกินไข่ที่ถูกต้องต้องทำอย่างนี้ไม่ต้องเตาะลงไป สำหรับคนที่ชอบกินไข่
เนี่ยนะคะ
อ้าวมันเป็นไข่ตัวนี้
สับสนแล้วอันไหนไข่อันไหนผัก <laughs> สับสนแล้วค่ะ
ถ้าเราอยากให้มันหวานๆหน่อยเราก็ต้องเอาไข่ใส่ตรงนี้นะคะ
นี่นะคะ
ใส่ด้านนี้ด้านนี้เป็น นี่เรามารีวิวเหรอ
เหมือนนักรีวิวเขาไม่ได้จ้างนะคะทุกคน
ไม่เลยนะคะ
ตีน้อยไม่ได้จ้างนะคะ
นี่ไข่กำลังจะสุก
นี่ค่ะทุกคน
พี่เพิ่งรู้ว่าอลิสเข้าโรงพยาบาลเดียวกันกับพ่อบุญธรรมอีก
น้องอลี
แต่ว่าหมอเก่ง ส่งกำลังใจให้น้องอลิสนะคะอีหลาอลิส
กำลังใจให้ค่ะ
เบื้องต้นน่ะ ตอนแรกหมิวเห็นพี่มอสมือมิกน่ะโพสต์ว่าแบบร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วให้เลือดน้องไม่ได้ทั้งๆที่เป็นคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยแบบโพสต์เหมือนนอยๆก็เลยหมิวไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยใช้กรุ๊ปโอหรือว่ากรุ๊ปบีก็เลยแบบถ้ามันกรุ๊ปเดียวกันกับน้องก็ยินดีที่จะบริจาคเลือดให้กับอลิสนะคะก็เลยโทรไปหาแม่น้องนะคะแต่ก็ล่าสุดมีการอัปเดตว่าได้แล้วแต่พอดีว่าโรงพยาบาลเขาตุนไว้เรื่องเหตุปะทะนั่นแหละตุนไว้เพราะว่ามันอยู่อุบลเนาะมันอยู่ใกล้กันกับที่เป็นสงครามอยู่เอ้ยไม่ใช่สงครามเขาเรียกว่าเป็นการปะทะกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้วันนี้เพิ่นก็เลยอึดเลือดว่าง่ายๆพี่น้อง
ค่ะ แต่หนูเลือดกรุ๊ปโอไง
FC ผู้ใดมีอยากไปทำบุญเด้อค่ะช่วงนี้แนะนำเลยว่าไปบริจาคเลือดจะได้บุญมากเพราะว่า
บริจาคเลือดนะ
โรงพยาบาลต้องการเลือดมาก
ต้องการจำนวนมากเลยณตอนนี้นะคะ
ฮะ
ต้องการเลือดจำนวนมากณตอนนี้
แม่นแม่นค่ะก็เลยโทรไปหาแม่น้องว่าพอบ่มีบ่คันบ่มีก็พี่หมิวสามารถเอาให้ได้อยู่อิหยังประมาณนี้
นะคะพี่หมิวจะบริจาคู
เอ็นด เอ็นดูน้องอลิส
น้องน่ารักมากมากเลย
น่ารักเป็นเด็กน่ารักมากบอกเลยอลิสอะ
หนูชอบคลิปที่รีวิวขนม
เนาะ
รีวิวขนม
รีวิวขนม
แม่อร่อยมากเลยแม่ หนูชอบ <laughs>
พี่หมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องอลิสนะคะหายไวๆแล้วก็กลับมาแข็งแรงไวๆเพราะว่าตอนแรกอุ้มน้องเห็นนั่นถุงอยู่คอน้องก็ตกใจคือกันแต่วันนี้เป็นวันที่ผ่าตัดขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วก็ขอให้แผลหายไวๆนะคะอลิสน้อยจะได้มีแรงมาเต้นให้กับพี่ๆได้ดูนะคะ
เย้ ได้กินง่ายมั้ยเนาะไข่หนึ่ง
โปรดรอสักครู่นะคะคุณลูกค้าขณะนี้กำลังที่จะ
อ่ะพี่หมิวปิดคลิปเลยครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพ่อๆแม่ๆ FC เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพี่หมิวกับฟ้าใสจะพาไปที่ไหนบ้างวันนี้เรานัดกันแล้ววันนี้ทั้งวันนัดป่วงนะคะพาน้องไป
วันนี้ทั้งวันเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ซ้อมนะคะ
เข้าไปที่โดมบ่มีผู้ใดค่ะก็เลยว่าโอ๊ยสิไปถ่ายผู้ใดเนาะบ่มีไผเขาบ่มีนัดซ้อมอิหยังหม้องใดก็เลยนัดฟ้าใสออกมากินข้าวก็เลยได้ไหลมาเลยนะคะ
อันนี้คือข้าวนะคะ คือข้าวที่พาน้องมากิน หรือน้องพามา
น้องพามา
ค่ะ
ปกติว่าสิเข้าบ้านแล้วล่ะแต่ว่าน้องว่าอยากมาเที่ยวขอนแก่น
เรามารอลุ้นนะคะว่าสองพี่น้องจะไปไหนกันต่อนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ